วันเกิดนะครับคืนนี้ครับ พระเอกเนื้อหอมน้องเจมส์จอมพล และกติคาที่สามครับ รางวัลด้านหน้าเวทีทั้งหมดเป็นของน้องเจมส์นะครับที่เห็น
พบเธอครั้งแรกละเมอ
ปรบมือหน่อยครับ
นึกรักเธอทันใด ทั้งทั้งไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ชื่ออะไรไม่รู้ ส่งรอยยิ้มเข้าไปทักทายเห็นเธออายน่าดู อยากจะรู้ว่าบ้านอยู่ไหน ขอตามไปสักคน
ขอเพียงคำพูดไม่พอ จริงหรือเจ้าพ่อคำคม แววตาก็ร้ายปากใช้คารมชื่นชมให้ชะงอน
อยากจะขอยื่นใบสมัครเป็นคู่รักด้วยคน
น้องก็พร้อมรักพี่จอมพล ขอเป็นคนมั่นคง
ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่จ้า
ชอบจะตามไปส่ง ชอบหรือไม่ชอบ ตอบสิว่าเจ้าตกลง
หากว่าพี่ซื่อตรงน้องก็จะหลงเสน่ห์นะ รักเธอเมื่อแรกพบกัน อัศจรรย์หนักหนา คล้ายคล้ายภาษาจับห่วงหัวใจ บอกไปด้วยรอยยิ้มหวาน
ถ้าไม่ยิ้มรักคงไม่เกิด เกิดความรักน้องคานขอรอยยิ้มที่แสนหวานเอาไปบ้านก่อนนอน ชอบหรือไม่ชอบ ชอบจะตามไปส่ง เต้นไม่ออกก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณครับ
รักเธอเมื่อแรกพบกัน อัศจรรย์หนักหนา คล้ายคล้ายภาษาจับห่วงหัวใจ บอกไปด้วยรอย
ถ้าไม่ยิ้มรักคงไม่เกิด เกิดความรักน้องผ่าน ขอรอยยิ้มที่แสนหวานอาวไปบ้านกอดนอน ชอบหรือไม่ชอบ ชอบจะตามไปส่ง ชอบหรือเปล่าครับ ชอบใครครับ ชอบจะตามไปส่ง ชอบหรือไม่ชอบ
ชอบจ้ะ
ตอบสิว่าเจ้าตกลง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เนยนะครับขอบคุณพี่เบสนะครับ ขอบคุณนะ
กราบขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่เป้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ครับผมฉากนี้นะครับเป็นวันเกิดของพี่เจมส์จอมนะครับ FC คน
ใจมาให้กับน้องเจมส์ต้องขอกราบขอบคุณแทนน้องเจมส์เป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เปิ้ลครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ พี่ปูนะครับ
ฉากนี้นะครับ
ขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ใครจะถ่ายรูปกับ น้องเจมส์หรือ
ขอบคุณครับ
นะครับของขวัญตรงนี้นะครับถ่ายได้เลยครับเราเปิดโอกาสให้เต็มๆเลยนะครับ
ขอบคุณพี่ปัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอเวลาศิลปินทุกคนครับ ครับ ครับ ได้ครับแม่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณแก๊ง ของใครนะ ขอบคุณครับพี่สาวนะครับขอบคุณมากมาก ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับทุกคน พี่โบพี่เป้ พี่โบด้วยนะครับ ขอบคุณพี่โบขอบคุณพี่ ขวัญระวังไปด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ได้นะ ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสายทานศรัทธาหลังให้น้องเจมส์นะครับ ตอนนี้น้องเจมส์น้ำตาซึมแล้วนะครับผู้ชม
ขอให้แหวนผมด้วยขอบคุณมากครับแม่ น่ารักมาก ขอบคุณมากครับ พี่ปุ๊ก ขอบคุณพี่แอมด้วยนะครับ ขอบคุณน้องเบนด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณนะครับตัวเล็ก
เริ่ม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ มอบ รางวัลและช่อดอกไม้ให้กับ น้องเจมส์สองคนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับทุกคนอย่าหาว่าเป็นการล่าช้านะครับ ขอบคุณ แม่ทัพบ้านทุเรศด้วยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่หมวย ขอบคุณทุเรศด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่หมวยครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ น้องเจมส์จอมพลลูกพ่อแก่นะครับขอบคุณบ้านบารมีนะครับ หมดแล้ว
เรียนเชิญครับสำหรับศิลปินที่จะมีรางวัลนะครับมอบให้กับน้องเจมส์จอมพลนะครับไปเลยครับ ชักแถวกันไปได้เลย
ครับศิลปินเขาก็ มอบ birthday ของขวัญวันเกิดนะครับ คนแรกคือ หัวหน้า รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ birthday น้องเจมส์จอมพลนะครับ
มีความสุขมากนะครับเพื่อน
ขอบคุณครับ
ก็ ตอนนี้อยู่ด้วยกันมานะครับ ก็หลายปีนะครับ แล้วก็รู้จักกันมาก็คือทุกวันนี้ก็มองตาแล้วก็รู้ใจกันแล้ว ขอให้เพื่อนเฮงๆปังๆอย่างนี้เรื่อยไปจะอยู่เคียงข้างเสมอครับ
ขอบคุณมากครับ
เสียงมา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่โจ ครับ
เมื่อไหร่จะวันเกิดน้องแนทเนี่ย พี่จะได้มาอีก
วันเกิดผมเนี่ยยังไม่มีงานเลยพี่
ใครจะหานะครับงานวันเกิดน้องแนทวันที่เท่าไหร่ครับ
21 กรกฎาคมครับ
21 กรกฎาคมนะครับ
เมื่อวานคุยกับแม่ยกให้เขาหาเขาบอกว่า คิดดูก่อนก็เลยน่าจะจัดหรือเปล่าไม่รู้ครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณลุงโจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลุงโยนครับ ขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณพี่แอมด้วยครับ
ขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับ
โหยเติ้ลอย่างเท่เลย
ขอบคุณน้องพีทด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ตรงด้วยนะครับ ขอบคุณลุงนึกด้วยนะครับ
ลุงนึกก็มาเหรอเนี่ย โอ้โห
ขอบคุณครับลุงนึก
ที่ไอ้เติ้ลออกมาหลายรอบนะครับเพราะว่า
ขอบคุณพี่ตังด้วยนะครับขอบคุณพี่ตัง
มันเอาของคนอื่นไปติดไงครับไอ้เติ้ล
โอ้โห
มึงจะต้องติดให้มันเหนือกว่าคนอื่นเพื่ออะไรเนี่ย ฮะ โอ้โห
เติ้ล56นี่คืออะไรครับ
ติดซะสูงเลย มึงให้
เปิดเลยครับ
ขอบคุณมากครับเชิญตามสบายครับ
ไม่เลยไม่เป็นไรครับ
อ้าวลูกกฤษดามาครับผม ติดเลยติดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณติดด้วยครับ
เพราะของพี่มันต้องใช้พื้นที่
หัวหน้าเรานะครับ
น้องอย่าเหยียบรางวัลพี่ นุกกับนุ่นมาครับโอ้โห ขอบคุณครับ เป็นไง นุ่นน้องเจมส์จอมเนี่ยแพ้กูคนเดียว
ขอบคุณ
ของขวัญนะครับ
ขอบคุณครับจิตดา
ให้กับพี่ชาย นะ นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะเจ้าเวียง
ไม่เป็นไร ปีหน้าให้ผมสัก20,000แล้วกัน นี่
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะขอโทษจริง
ขอบคุณครับ
รางวัลผมมันต้องใหญ่และยาวอ่ะ นุ่นแต่ว่านุ่นน่ะต้องติดให้ยาวกว่ากินดานะ เดี๋ยว
ดี เอาไหม
เอา ไม่ วันนี้มันเกิดพี่ให้หนูติดเอง
เดี๋ยวติดให้ no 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 เหมือนกัน
ไม่เหมือน
กินทาติดก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนหรอก
ติดนี่ติด ติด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  เห็นไหมเนี่ยติดได้
หึงอะไรขนาดนี้เนี่ย
โอเค
ขอบคุณนะครับแม่ป้า
ไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวก่อนคุณกฤษดา
ไม่เป็นไร
เขาจะขอบคุณอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายเดือนแล้ว
ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ดีกว่าเชิญครับเชิญเชิญอันนี้ของขวัญจากผมนะ
ขอบคุณครับ
เชิญครับขอบคุณครับ
อันนี้เปิด ขอบคุณครับ
รับดอกไม้นะครับระวังเหยียบ ระวังผมร่วงแล้วก็สะดุดล้มหัวทิ่มนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค ครับ ไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมให้เขาเนี่ยขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหม วันเกิดผมเขาให้ตั้ง 5,000 เราก็ต้องใช้ให้นะ
ดูดอกไม้หน่อย
โอเคนะครับ
อันนี้
ต้อง
น้องนุช่วยเปิดหน่อยครับ
ดึง
ช่วย ไม่ขนาดนี้
ไม่เป็นไร ดึงเลยครับ
อ๋อเปิดได้เลยเปล่าอ๋อ
ข้างในจะเป็นอะไรนะครับ
โอเค
เป็นลูกโป่งครับ
ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมกำลังลุ้นนะครับว่าในกล่องมีอะไรนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ มากๆนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ผม
กินเลย
ผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแบบว่าวันนี้ มันเป็นปีแรกสำหรับผมนะที่ ผม ได้อยู่กับทุกคนนะแล้วก็ ผมอยู่ที่บ้านมาตลอดระยะเวลา5-6 ปีนะครับก็ ทุกวันเกิดผมก็ จะเป่าเค้กกับพ่อแค่2 คนนะ
ครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวมันบังหน้านะ
มีแค่พ่อนะครับแล้วก็แม่นะครับที่แบบ อยู่กับผมตลอดนะครับแล้วก็ ปีนี้นะครับก็ผมมี FC แฟนคลับเพิ่มมาขึ้นมากมายนะ ก่อนอื่นเลยผมต้อง ขอขอบคุณป้าใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณลุงนึกแล้วก็ขอบคุณสามนอนะครับที่ เป็นคนชักชวนผมเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ ผม ทำให้ผมเป็นที่รู้จักของทุกคนนะครับผมก็ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วก็ขอบคุณ ด้อมทุกด้อมนะครับ ศิลปินทุกๆคนแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น บ้านลุงเนตรบ้านโอป้าหรือว่าบ้านแม่ลินดานะครับแล้วก็ศิลปินทุกคนนะครับคนของลุง รวมถึง food support ทุกๆคนที่ทำมาให้ผมนะครับแล้วก็ ที่ลืมไม่ได้เลยขอบคุณ บ้านเจมจอมนะครับที่ อยู่กับผมมาตลอดเลย แบบบางครั้งผมไม่น่ารักก็ ยังเข้าใจผมนะครับแล้วก็ ขอบคุณพ่อมากที่อยู่ข้างๆผมตลอดเลย แต่ ผมดื้อยังไงผมนิสัยไม่ดียังไงพ่อไม่เคยว่าผมเลย
ไม่เป็นไรนะครับเราก็ด้วยความปลื้มใจนะครับสำหรับ คำพูดที่ออกมาจากลูกชายเขาจะเป็นคนแบบอกตรงนะครับ ผมจะบอกเลยว่าผมเนี่ยคือสอนเขาได้นะครับแต่ถ้าจะไปสอน ผมเคยสอนเขาบอกว่าลูกชายโทรไปหาคนดูบ้างโทรไปถามเขาว่าเป็นไงกินข้าวเขาบอกเขาไม่กล้าโทรนะครับกลัวว่าแฟนคลับจะคิดเอ้ยเราไปประหลอกเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเขาจะเป็นคนแบบแข็งๆนะแฟนคลับบางท่านบอกโอ้โหส่งข้อความไปวันหนึ่งตอบอีกที5 วันนะครับ
แล้วก็ขอบคุณแม่ผมแล้วก็ที่สำคัญนะขอบคุณ พี่คนสวยกับเจ๊ใหญ่มากๆนะครับอยู่กับผมมา หลายๆปีนะครับแล้วก็ support ผมตลอดเลยอยู่ข้างกันตลอดนะไม่ว่า ผมจะเป็นยังไงหรือว่า อะไรเกิดขึ้นนะครับก็ไม่เคยทิ้งผมเลย แล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้านหน้าเวทีนะครับที่มาหาผมวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกแก๊งนะครับขอบคุณแก๊งนายสนม รวมถึงแอดมินของผมทุกๆคนนะครับแล้วก็รวมถึงบ้านเติ้ลน้องออนด้วยนะครับแล้วก็ ทุกๆคนนะครับถ้าผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครหรือว่า วันนี้พูดอะไรไม่ดีผมต้องขอโทษจริงๆนะครับแต่ ทุกคนคือกำลังใจของผมในทุกๆวันนะครับถึง จะได้มากนิดน้อยหน่อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันทุกวันแล้วก็ไม่เคยทิ้งผมไปไหนรวมถึงคนที่ support เรื่องของกินหรือว่ามาหาหน้าเวทีผมก็ดีใจแล้วแค่ มาหากันว่าวันนี้แม่มาหาน้องเจมส์นะวันเกิดน้องเจมส์นะแม่ไม่ต้องให้รางวัลผมก็ได้ครับแค่มาหาผมผมก็ดีใจแล้วครับแม่แล้วก็แบบขอบคุณทุกๆคนมากๆนะที่อยู่ข้างกันแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ผมด้วยนะครับแบบว่า วันเกิดผมไม่เคยอยู่กับแม่มาหลายปีแล้ววันนี้แม่ผมมา ว่าผมที่อยู่กับคุณพ่อตลอดแล้วก็ขอบคุณแม่นะแล้วก็ขอบคุณพ่อนะครับที่เลี้ยงผมมาจนโตถึงป่านนี้นะถึงตอนเด็ก ผมจะดื้อไปสักนิดสักหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ผม ก็โตพอนะแล้วก็ผมสัญญานะครับว่า จะเลี้ยงพ่อกับแม่ไปตลอดชีวิตให้พ่อแม่สุขสบายนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากบารมีมากๆนะที่ทำให้ผม มา อยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณลุงนุกมากๆนะแล้วก็ขอบคุณแนทขอบคุณนุ่นป้าไหมลุงนึกผมจะขอบคุณเสมอนะถ้า วันไหนชีวิตผมดีขึ้นนะครับ ผมก็จะบอกเขาเสมอว่าเป็นเพราะเขาสามคนเป็นเพราะลุงไหมป้านึกนะครับลุงนึกนะครับที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ผมขอบคุณมากๆครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ ผมจะร้องไห้แล้วผมจะเอากลับบ้านยังไงหมดครับเนี่ย
เรียนเชิญครับ ก็ พี่เอาไง
น้องเจมส์เดี๋ยวคุยแฟนคลับไปแล้วเดี๋ยวน้องเจมส์ทำการแสดงต่อใช่ไหมครับ
ครับ
FC ครับเชิญได้เลยครับผมที่บอกพี่ไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปไว้หน้า
ถ่าย
backdrop
รูปผมขอถ่ายรูปสักรูปหนึ่งได้ไหมครับพี่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเจมส์ถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเป็นเก็บกำลังใจเลยครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ เอาตรงกลางฝากตัวตรงกลาง
เหมือนพ่อมากเลย พ่อเลี้ยงไง พ่อเลี้ยงเขาก็เลยเหมือนพ่อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนมากครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ
ตอนนี้เราต้องเอาเค้กลงข้างล่างก่อน
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการแสดงต่อเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังรอชมการแสดงนะครับ มีหลายวันหลายตอนนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
เอาน้องๆนะครับมาช่วย กลับบ้านแล้ว
ขอเวลาสักครู่นะครับทุกคน